โอ้โห ใบแรกก็ไฟลุกท่วมมาเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เขามีความโกรธนะคะ กราดเกรี้ยว คับแค้นใจนะ มีความอาฆาตแค้น ไฟสุมทรวงเขาตลอดเวลานะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณท่วมท้นนะคะ ร้อนแรงดั่งไฟเออร์ไม่เบาเลยจริงๆค่ะ และทำไมพี่ไพ่ทาโร่ถึงมีไพ่ใบนี้ออกมาเป็นใบแรกคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ขยายความเพิ่มก่อน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่นะคะ ขอพี่ไพ่ให้คำทำนายเพิ่มหน่อยค่ะ แม่หมอมั่นใจมากๆเลยนะคะว่าคุณทำอะไรบางอย่างที่มันส่งผลต่อใจ ส่งผลต่อความคิดของเขาคนนี้แน่นอนนะคะ เป็นไปได้มากเลยว่าเขาเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มากๆนะคะ มีคนล้อมหน้าล้อมหลังเขาเยอะเลยนะคะ เขาเจ้าชู้แพรวๆ หาตัวจับยากลื่นเป็นปลาไหลเลยแหละ และความเจ้าเสน่ห์ของเขาเนี่ยแหละ ที่มันเป็นต้นเหตุให้คุณกับเขาจบกันแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ คุณจับได้ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็เรื่องมันโป๊แตกแดงเถือกขึ้นมานะคะ ว่าเขามีหลายคน มีคนที่เขาคุยคุยหยอดหยอดอยู่ หรือในบางคนเนี่ยหนักถึงขั้นเขามีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณไปสืบเสาะรู้มาว่าตอนเนี้ยเขามีใครบางคนอยู่ที่ไม่ใช่คุณน่ะนะคะ ซึ่งตอนนั้นคุณคงไม่ได้ต่อว่าเขารุนแรง หรือไปแสดงท่าทีหึงหวงอะไรออกไปมากมายนะคะ พอคุณรู้ปุ๊บนะคะ คุณก็ถอยยาวปั๊บเลยนะ ไม่เอาตัวไปเกี่ยวข้องกับเขาอีกต่อไป ทั้งที่คุณเนี่ยเคยเป็นฝ่ายยอมเขามาตลอดเลยนะ แต่เรื่องเดียวที่คุณไม่ยอมคือ คุณต้องไม่ทำอะไรที่ผิดศีลธรรม ความรักของคุณต้องถูกต้อง ถูกที่ถูกเวลา คุณเอาเรื่องของความถูกต้องเป็นหลัก มากกว่าความถูกใจของตัวคุณเองนะคะ คุณไม่ตามใจตัวเองค่ะ คุณตัดเขาทิ้งเลยนะคะ ทันทีที่เรื่องแดงขึ้นมาเนาะ คุณชิงทิ้งเขาก่อนที่เขาจะเป็นฝ่ายทิ้งคุณนั่นเองค่ะ และเขาเป็นยังไงล่ะคะทีนี้ พอรู้ว่าคุณทิ้งคุณเทเขานะ เป็นแบบเทเหมือนเขาเป็นขยะเปียกไปเลยนะคะ คุณคนนี้เนี่ยเขาโกรธคุณนะคะ แล้วก็เคืองคุณมากๆด้วย คนคนนี้ต่อว่านะคะ โมโหคุณสารพัดความผิดโยนใส่คุณก่อนเลยนะคะ โดยที่เขาไม่แม้แต่จะหันหลังย้อนไปมองสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไว้เลยนะ เขาโทษคุณในทำนองที่ว่าคุณน่ะช่างเป็นคนใจร้ายใจยักษ์ใจมาร คุณไปหักอกเขาซะอย่างนั้นนะคะ คุณก็คงงงๆค่ะว่า เอ๊ะ ฉันกลายเป็นจำเลยรักตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณกลายเป็นคนผิดไปได้ยังไงกันเนี่ย แต่คุณก็ไม่ได้สับสนตัวเองนะคะ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าเขาโมโหเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของเขา นั่นเองอะนะคะ คุณเลยรับจบกับทุกเรื่องเลย เขาต่อว่าคุณยังไงคุณก็รับไว้นะคะ แต่ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะ ว่าคุณจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาอีกนะคะ และเมื่อเวลาผ่านไป คุณยิ่งพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าที่คุณพูดน่ะ คุณพูดจริง คุณทำจริง คุณจบจริง คุณไม่ได้ล้อเล่นกับเขานะคะ เขาเลยเดือดพล่านเลยนะคะ ทีนี้ยิ่งเห็นคุณปกติดีมีความสุข เขายิ่งร้อนใจนะคะ เหมือนมีใครมาจุดไฟใส่เขาเลยนะคะ เขาทั้งไม่ยอมรับความผิดของตัวเขาเอง และไม่ยอมรับความจริงได้ว่าถูกคุณเททิ้งแน่นอนแล้วนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยยังเกิดอารมณ์หึงหวงอาฆาต พยาบาทจองเวรคุณอีกด้วยนะ เพราะเขายังปล่อยคุณออกจากใจไปไม่ได้นะคะ เขายังยึดติดกับคุณแน่นเหนียวเหมือนกาวตาช้างเลยนะ เขายังรู้สึกว่าเขายังเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณอยู่เลย คุณจะหนีไปมีความสุขก่อนเขาได้ยังไงกัน มันยอมไม่ได้จริงๆ ลงไปดิ้นกระเดวกระเดวแล้วนะตอนเนี้ย แม่หมอรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอดทนได้ไม่นานค่ะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มป้วนเปี้ยนแวะเวียน พยายามโผล่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณส่วนหนึ่งด้วยนะ และอยากทำให้คุณรู้สึกสับสนงุนงงว่า เอ๊ะ ทำไมเขายังวนเวียนอยู่กับคุณไม่เลิกสักทีนะ เขาจะสรรหาพยายามพยายามทำทุกวิธีเพื่อเช็คเรตติ้งว่าตัวเขายังมีอิทธิพลต่อใจคุณอยู่ไหม งานนี้เขาคงต้องใช้ทุกกลยุทธ์ทุกอย่างที่เขามีเลยนะคะ เพื่อทำให้คุณหันมามองเขาอีกครั้งให้ได้ เตรียมรับมือไว้เลยนะคะ แต่งานนี้คงไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะเนาะ เพราะคุณรู้ทัน ไม่ได้หลงระเริงเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ คุณจะเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์เอง ไม่ใช่เขาอีกต่อไปนะ และเขาคนนี้เป็นใครได้บ้างนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ย คุณรู้ค่ะว่าเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณนั่นแหละ คนที่บ้าอำนาจทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเขาเลยนะคะ คนที่ไม่กล้าพอแม้แต่จะยอมรับความผิดแบบแมนๆด้วยนะ ไม่กล้าพอที่จะขอโทษคุณด้วยซ้ำนะคะ และมีราศีหรือวันเกิดใดบ้าง จะเป็นราศีของตัวคุณเอง หรือของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ราศีธนูนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ และราศีกรกฎนะคะ ใครก็ตามนะคะที่ประสบพบเจอกับคนแบบนี้อยู่แม่หมอคิดว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะ น่าจะดีกับตัวคุณเองมากกว่านะ ปล่อยให้ไฟเผาเนี่ยมันเผาจิตใจเขาไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไฟแค้นเผาใจเขาไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ การที่คุณไม่เอาเขามาใส่ใจคุณอีกต่อไป นั่นก็เป็นบทลงโทษทางใจที่เขาจำใจต้องยอมรับตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปล้างแค้น ไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดกันอีกเนาะ ไม่ต้องไปเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตต่อกันนะคะ อย่างไม่จบไม่สิ้นนะคะ ให้ทุกอย่างเนี่ยจบลงที่ตัวของคุณเอง เป็นการจบที่คุณรู้สึกได้ว่า คุณภูมิใจในตัวเองนะคะ คุณรู้สึกสง่างามต่อทุกการตัดสินใจ ต่อทุกการดำเนินชีวิตของตัวคุณเองค่ะ ไม่มีใครมาฉุดให้คุณรู้สึกแย่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ ส่วนใครอยากระบาย อยากแชร์เรื่องใดนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวแม่หมอมาตอบนะคะ สุดท้ายขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเลยค่ะ รักทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย